สวัสดีครับ อันนี้ก็ครบรอบสามเดือนแล้วครับผมที่ผมอัดคลิปอยู่นี้ เป็นวันที่ ยี่สิบห้านะครับผม หลังจากวันที่สิบที่ผมไปกดเคลียร์สิวมาครับผมผมก็จะมาอัปเดตให้ดู อันนี้เป็นหน้าสดนะครับ เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็ทาพวก ว่านหางจระเข้แล้วก็ดิฟเฟอรินก็จะนอนแล้วครับ ก็มาให้เพื่อนๆดูเห็นมีเพื่อนๆเข้ามาถามกันเยอะบอกให้ อัพดูให้บ่อยๆอะไรเงี้ยครับ ก็หลังจากที่ผมใช้มันก็ เนี่ยครับผม จะว่าดีมันก็ดีขึ้นเยอะนะ ในมุมมองผมมันก็ ก็คงดีขึ้นเรื่อยๆครับผม อาจจะไม่ได้หวือหวาแบบช่วงแรกๆอะไรครับ แต่ ที่ผมใช้ดูจะ ลองใช้ดูมันก็ ดีขึ้นนะเนี่ย อืม ไม่ได้ แต่งอะไรเลย ช่วงนี้โควิดก็ระบาดหนัก ไปดูแลสุขภาพกันนะครับ เออคอเป็นรอย เออ ตอนนี้ผมอะ ผมมาใช้ลดรอยแล้วนะ ใช้ได้สองวันละ ก็เพิ่งใช้เมื่อวันที่ยี่ ยี่สิบสามครับผม ผมใช้ลดรอยเป็นตัวของเพียวริก้าครับผม ดากอนบลัดนะ เห็นเขาว่ามันดีใช่ไหม ก็อ่ะอยากจะลองดู ลอง search หาข้อมูลแล้วก็ เอ้ย น่าจะเหมาะกับผิวเราอะไรเงี้ย ก็ลองทาได้สองวันละ ไม่รู้ว่า อีกเดือนหน้ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันดีขึ้นกว่าเดือนก่อนๆไหมอะ แต่แบบ อืม ก็น่าจะดีขึ้นนะมั้ง เพราะว่าถ้ามีตัวลดรอยมาช่วยมันน่าจะเห็นผล ได้ไวว่าเฮ้ยแบบรอยสิวมันหายไปอะไรเงี้ยหน้ามันอาจจะเนียนขึ้น แล้วช่วงเดือนช่วงแบบ อาทิตย์ที่ผ่านมาช่วงที่ผมไปกดสิวแล้วมีสิวขึ้นที่คอ ผมก็เลิกใช้ตัว ไอเนี้ยไปตัวหนึ่งมอยเจอไรเซอร์ไปตัวหนึ่งของ CeraVe อะครับผม มันแบบ มันไม่ค่อยสบายหน้าดิ หน้ามันดูแข็งแรงจริงนะ แต่แบบว่า ผมใช้ไปแล้วคอมันขึ้นเป็นตุ่มตุ่มตุ่มแบบว่าไม่มีหัว แบบว่าอุดตันอะไรครับ ผมก็เลยลองเลิกใช้มันก็ไม่ค่อยมีขึ้นมาอีก แล้วก็มาใช้ว่านหางจระเข้ตัวเดียวเหมือนเดิม มันก็น่าจะพอ ทำให้มันชุ่มชื้นแล้วมั้งครับ เพราะว่าหน้าผมก็ไม่ไม่มีอาการแสบหรือไม่มีอะไรเลย ไม่มีเอฟเฟกต์จากยาดิฟเฟอรินแล้วอะ อืม ก็ลองมาใช้ดูเรื่อยๆ นะครับ ผมก็ไม่รู้บางทีแบบกะมาอัพทุกเดือนมันมันไวไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไม่แน่ใจ กลัวแบบคนดูไปแล้วแบบจะรำคาญอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยมาอัพแล้วมันก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมอะไรเงี้ย อันนี้ผมไม่ได้มาบอกให้ใช้ตามว่ามันดีดีดีอะไรเงี้ยนะครับ ผมแค่อยากจะมีมาพีชีพไปดูว่าเอ้ยยาตัวเนี้ยมันเป็นยาที่แบบหลายๆคน มักจะแบบไม่รู้หนทางอะไม่มีหนทางแล้วอะว่าแบบรักษาสิวมาจากหลายที่แล้วมันก็ไม่หายสักทีใช่ไหม พอมันก็ จำใจที่จะต้องใช้ยาตัวเนี้ยเพราะยาตัวเนี้ยมันก็สรรพคุณอย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าแบบ มันจะดันสิวออกมาซึ่งหลายคนก็กลัวอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยมาลองใช้ดูซึ่ง ก็ใช้มาได้สามเดือนแล้วอะ มันก็ เป็นยังไงบ้างจากวันแรกก็ไม่รู้ สำหรับผมผมก็มันดีขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่า จากคลิปแรกๆมาจนคลิปถึงตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ หรือเหมือนเดิม <laughs> ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ